สวัสดีครับนักเรียนเกรดซิกที่น่ารักทุกคน วันนี้เรามาศึกษาความหมายการแยกสารผสมกันนะครับ
ประเด็นในการเรียนรู้ในวันนี้ แตกต่างจากครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเรา รู้จักถึงความหมายของสารเนื้อผสมไป และรู้จักวิธีการแยกสารอย่างง่ายในชีวิตประจำวันของเรา แต่ในวันนี้ครับ เราจะไปเรียนกันในเรื่องของวิธีการแยกสารเนื้อผสมอย่างง่ายเหมือนกัน แต่จะพิจารณาจากสมบัติและลักษณะ ของสารที่ผสมกัน ในครั้งที่แล้วเราได้เรียนรู้ไปแล้วว่าการแยกสารเนื้อ ผสมนั้น สารเนื้อผสมคือสารที่ มีองค์ประกอบมากกว่า2ชนิด รวมตัวกันอยู่ แต่เราสามารถมองเห็นสารนั้นเนี่ย ได้ว่า มันไม่ผสมกัน มันมองเห็นอย่างชัดเจนเลยว่ามีสารไหนบ้างผสมกับสารไหนบ้าง ครับ และในวันนี้เนี่ย เราก็จะมา พิจารณาการแยกสารเนื้อผสมจากสมบัติและลักษณะของสารที่ผสมกัน อันดับแรกครับ เมื่อของแข็งปนกับของแข็ง ของแข็งปนกับของแข็งนั้น เราจะใช้การฝัด การหยิบออก การร่อน ของแข็งปนกับของเหลว เราจะใช้การกรอง การตกตะกอน การรินออก และครูขอเสริมความรู้ให้กับนักเรียนนะครับ ในการแยกสารเนื้อเดียว สารเนื้อเดียวนั้นเราจะใช้วิธีการระเหยแห้งเมื่อของแข็งผสมกับของเหลวเป็นเนื้อเดียวกัน อันนี้เสริมความรู้ให้นะครับ และของแข็งที่เป็นสารแม่เหล็กปนกับสารอื่นๆ เราจะใช้การใช้แม่เหล็กดึงดูดนั่นเอง โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยครับ ขั้นตอนแรกครับ การแยกสารโดยการฝัด การฝัดนั้น ก็คือการแยกของแข็งที่ปนกับของแข็งที่มีมวลแตกต่างกัน มวลแตกต่างกัน มวลก็คือมวลของสารสารนั้นนะครับ มวลก็คือมวลของสารสารนั้น จะไม่เกี่ยวข้องกับแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ ถ้าเรียกว่ามวล โอเค ครูได้ยกตัวอย่างมาเป็นข้าวเปลือกครับ ข้าวเปลือก ครูเอาข้าวเปลือกที่ครูเก็บเกี่ยวจากนาเนี่ยเอาไปตำ เมื่อข้าวเปลือกนั้นเกิดการตำแล้ว เอาไปใส่ในกระด้ง เอาไปใส่ในกระด้งนะครับ แล้วเอาไปฝัดข้าว การฝัดข้าวเป็นวิธีโบราณนะครับ หรือเป็นวิถีชุมชนของหมู่บ้าน หรือชนบทที่ทำการฝัดข้าวอยู่ การฝัดข้าวคือการล่อนแล้วก็โยนข้าวขึ้นไป โยนข้าวขึ้นไปดังภาพเลยนะครับ แล้วเปลือกข้าวก็จะค่อยๆกระเด็นออกไปจากกระด้ง เปลือกข้าวนั้นจะมีน้ำหนักที่เบากว่า ตัวของ ข้าวสารที่เราตำออกมานะครับการฝัดข้าวก็คือการเอาเปลือกข้าวนี่แหละ ฝัดขึ้นไป เอาข้าวสารนี่แหละฝัดขึ้นไป ในตัวของข้าวสารเนี่ยก็จะมีน้ำหนักที่มากกว่าก็จะกลับลงสู่กระด้งได้ส่วนตัวของเปลือกข้าวเนื่องจากว่ามันมีน้ำหนักที่น้อยและลิ่วลอยตามลมก็จะปลิวออกไปนอกเหนือจากกระด้งทำให้ ภายในกระด้งนั้นเหลือข้าวสารและปลายข้าวสารออกมาอย่างชัดเจนนะครับอันนี้คือวิธีการแรก ก็คือวิธีการฝัด ต่อไปการแยกสารโดยการหยิบออกการหยิบออกนั้นเป็นการแยกสารที่ของแข็งปนกับของแข็งที่มีสีและรูปร่างที่แตกต่างกันก็คือเราสามารถมองเห็นสารนั้นอย่างชัดเจนเลยเราจะใช้การหยิบออกเช่นดังภาพนี้ ครูได้ยกตัวอย่างกอง ของเล่นอยู่กองหนึ่งครับจะมีของแข็งสีขาวจะมีของแข็งสีน้ำตาลและมีของแข็งสีแดง ซึ่งของแข็งสีขาวกับสีน้ำตาลรูปร่างเหมือนกันแต่สีต่างกัน และ มันจะมีรูปร่างของของแข็งสีแดงออกมาที่มีรูปร่างที่แตกต่างกันเลยนะครับในการแยกสารโดยวิธีการหยิบออกนั้นเราจะใช้ช้อนก็ได้ตะเกียบก็ดีมือก็ได้หรือที่คีบ ใช้ในการหยิบในการตักในการดึงมันออกมา สารที่ได้ก็จะแบ่งออกได้เป็น3กองที่เราเห็นอย่างชัดเจนดังภาพนี้นะครับ ตัวอย่างของการแยกสารก็คือการแยกข้าวเปลือกออกจากข้าวสารถ้าหากเราเห็นกองกองกันอยู่แบบนี้ถ้าหากเราไม่อยากใช้วิธีการฝัดเราก็ใช้วิธีการแบบหยิบออก ลูกบอลสีต่างๆ หยิบออกได้เปลือกหอยที่ปนกับทรายเราก็จะสามารถหยิบออกได้ ต่อไปจะเป็นวิธีการร่อนครับ วิธีการร่อนก็คือการแยกของแข็งที่ปนกับของแข็งเหมือนกันเลยแต่ ต้องขนาดแตกต่างกัน ขนาดต้องแตกต่างกันอันนึงเล็กอันนึงใหญ่ โดยการร่อนนั้น อุปกรณ์ที่สำคัญก็คือตะแกรงครับ ตะแกรง ครูมีของแข็งอยู่2ชนิดของแข็งสีม่วงกับของแข็งสีชมพูนักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่าของแข็งสีม่วงมีขนาดที่ใหญ่มากๆของแข็งสีชมพูมีขนาดที่เล็กมากๆจนสามารถลอดผ่านรูตะแกรงได้เลยครูทำการเขย่าครับ ทำการเขย่าทำการร่อน หลังจากนั้น ของแข็งที่มีขนาดใหญ่กว่ารูตะแกรง จะติดอยู่ข้างบนของตะแกรงส่วนของแข็งที่มีขนาดเล็กกว่ารูตะแกรงก็จะหล่นลงไป อันนี้คือวิธีการแยกสารโดยการร่อนอีกวิธีการหนึ่ง ซึ่งเขาจะใช้วิธีการร่อนนี้เกี่ยวข้องกับในชีวิตประจำวันก็คือการร่อนแป้งเพื่อใช้ในการทำขนมเพื่อใช้ในการทำอาหารหรือ ร่อนทรายเพื่อใช้ในการก่อสร้างหรืออุตสาหกรรมอื่นๆสารที่ได้ก็จะแยกแป้งหยาบออกจากแป้งละเอียดได้หรือแยกทรายหยาบออกจากทรายละเอียดได้หรือแยกสารที่เม็ดใหญ่ๆออกจากสารที่เม็ดเล็กๆได้นั่นเอง ต่อไปครับเป็นวิธีการกรอง วิธีการกรองนี้จะเป็นของแข็งที่ผสมกับของเหลวบ้างละ แต่ของแข็งเราเอาใส่เข้าไปในของเหลวแล้ว นักเรียนสังเกตดูภาพครับ ของแข็งจะไม่ละลายในของเหลว ถ้าหากในบีกเกอร์นี้มีน้ำ และครูใส่ทรายลงไป ก็จะเห็นได้ว่าในบีกเกอร์นี้เนี่ยมีทรายปนกับน้ำอยู่ วิธีการแยกโดยวิธีการกรองนั้น เราจะใช้ กระดาษกรองครับ หรือจะใช้ผ้าขาวบางก็ได้หมดเลย แต่ในการทดลองทางวิทยาศาสตร์เราจะใช้ นี่คือกรวยนะครับ กรวยนั้นเราจะแนบกระดาษกรองเข้าไปภายในกรวย และหลังจากนั้นหยดน้ำลงไปเพื่อให้กระดาษกรองนั้นแนบกับกรวยได้อย่างมิดชิด และหลังจากนั้นครับเราใช้ บีกเกอร์ที่เราต้องการทำที่เราจะต้องการทำการแยกสารเอาของแข็งออกจากของเหลวนั้นเทใส่ลงไป เอาน้ำที่มีทรายเนี่ยเทใส่ลงไป หลังจากนั้นสารที่ได้นั้นก็จะแยกชั้นอย่างชัดเจนเลย น้ำ ก็จะหยดลงไปภายในบีกเกอร์ ส่วนทรายก็จะติดลงไป ก็จะติดอยู่บนกระดาษกรองนั่นเองนะครับ เป็นการแยกของแข็งกับของเหลวอย่างชัดเจนเลยที่เราจะสามารถทำได้เองที่บ้าน เราไปดูวิธีการกรองครับ ที่พบในชีวิตประจำวันของเรา การกรองชาครับ ตามรถเข็นต่างๆ นักเรียนจะเห็นได้ว่านะครับ เขาทำการยกขึ้นยกลง ยกขึ้นยกลง เศษชาที่อยู่ในถุงผ้ากรองชาเนี่ย ก็จะไม่หยดลงไปหรือจะไม่หล่นลงไป ในแก้วน้ำของเราที่เราทำการใส่น้ำเอาไว้ หรือการกรองกาแฟโดยการใช้กระดาษกรองหรือเรียกว่ากาแฟดิบ หรือการกรองน้ำ สมุนไพรต่างๆนะครับ เช่นน้ำใบเตยอันนี้ก็ใช้ผ้าขาวบาง หรือจากครั้งที่แล้วที่เราเรียนการกรองเข้าไป เราก็จะใช้แยกในการวิธีการทำน้ำเต้าหู้ แล้วก็ ใช้ในการวิธีการแยก ในการทำน้ำตาลปึกก็ได้อันนี้เชื่อมโยงกับในชีวิตประจำวันของนักเรียนทั้งหมดเลยนะครับ ตัวที่5ครับ การแยกสารโดยการตกตะกอน การตกตะกอนก็คือการแยกของแข็งที่ปนกับของเหลว เน้นย้ำนะครับว่า ปนกันแล้วเนี่ยต้องมีลักษณะที่ขุ่น ขุ่นเลยก็ว่าได้ เช่น ของเหลวที่ครูยกตัวอย่างมานี้ เป็นน้ำคลองแล้วกัน น้ำคลองตัวนี้ครับ เป็นของเหลวที่มีลักษณะขุ่นมากๆ เขาเรียกว่าสารแขวนลอย อันนี้เชื่อมโยงความรู้ของชั้นมัธยมศึกษานะครับ สารแขวนลอยเนี่ยก็จะมีอนุภาคที่เล็กมากๆ เราสามารถมองเห็นว่ามีของเนี่ยกระจัดกระจายอยู่ตาม ขวดน้ำหรือตามบิ๊กเกอร์เนี่ยหรือลอยอยู่เนี่ย ลอยอยู่ แต่เมื่อเราทิ้งไว้ สารนั้นที่มีอนุภาคขนาดเล็กมากๆ จะทำการตกตะกอนก็คือพากันทั้งหมดเนี่ยไปนอนก้นภาชนะ แต่มีอีกสารหนึ่งครับ ที่สามารถเร่งการตกตะกอนได้ ก็คือสารที่เรียกว่าสารส้ม สารส้มที่เราเอาไว้ทา รักแร้ของเรา หรือใช้อื่นๆอีกก็ได้นะครับ เราเอาสารส้มไปแหละไปแกว่งในน้ำขุ่นๆ สารส้มก็จะไปจับตัวกับอนุภาคของแข็งที่มีขนาดเล็กมากๆ แล้วพากันตกตะกอนไปนอนก้น ตามภาพดังต่อไปนี้ครับ และทำให้ของเหลวเนี่ย ที่อยู่ด้านบนๆเนี่ยมีขนาดที่ใสขึ้นอีกด้วย ส่วนของแข็งก็จะพากันไปนอนที่ก้นภาชนะนั่นเอง อันนี้คือวิธีการตกตะกอนครับ แต่เมื่อเกิดการตกตะกอนแล้วเนี่ย เอ้ย เราจะแยกสารได้ยังไง เรายังแยกสารยังไม่ได้นะครับ ตกตะกอนแล้วของทั้งสองชนิดยังอยู่ในบีกเกอร์เดียวกัน ยังอยู่ในภาชนะเดียวกัน เราจะต้องทำวิธีการรินออก หรือใช้การตักออกก็ได้ เช่นการตกตะกอนของน้ำคลองนี่ ใหม่ๆ หลังจากนั้นพากันตกตะกอน หรือการตกตะกอนของนม นี่นมในขวด หลังจากนั้นเกิดการตกตะกอน อันนี้แหละเป็นเหตุผลที่บอกว่าทำไมเราทานนมเป็นกล่องเป็นกล่อง เขาจึงต้องให้เราเขย่าก่อนดื่ม เนื่องจากว่านมบางส่วนเนี่ยเกิดการตกตะกอน ตัวที่6ครับ การแยกสารโดยการใช้แม่เหล็กดึงดูด แม่เหล็กเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะสามารถดูดติดกับของแข็งที่เป็นสารแม่เหล็ก หรือจำพวกโลหะเนี่ย จะสามารถดูดติดได้ การแยกสารโดยการใช้แม่เหล็กดึงดูดนั้น เป็นการแยกของแข็งที่เป็นสารแม่เหล็ก กับของแข็งที่ไม่ใช่สารแม่เหล็ก เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าใช้กับอะไรได้บ้างในชีวิตประจำวัน ผงตะไบเหล็กปนกับทรายครับ เราจะสามารถใช้แม่เหล็กนี่แหละดึงดูด ผงตะไบเหล็กนี้ออกมาได้ ผงตะไบเหล็กปนกับข้าวเปลือกก็สามารถใช้แม่เหล็กดึงดูดออกมาได้ หรือที่เราพบตามร้านขายของเก่าหรือวัสดุก่อสร้างต่างๆ เขาจะใช้ปั้นจั่นในการแยกโลหะออกมา วิธีการสุดท้ายครับ ที่ครูขอเน้นย้ำให้กับนักเรียนเป็นการเสริมความรู้ก็คือวิธีการระเหยแห้ง วิธีการระเหยแห้งนี้เป็นการแยกของแข็งที่ละลายในของเหลว เน้นย้ำว่าเป็นเนื้อเดียวกัน แต่หัวข้อของเราเป็นสารเนื้อผสมใช่หรือไม่ครับใช่แล้ว แต่ครูขอเสริมความรู้สารเนื้อเดียวหน่อย สารเนื้อเดียวนั้นอย่างเช่นน้ำครับ เราใส่น้ำแข็ง ขอโทษครับ เราใส่น้ำตาลลงไปครับ ลงไปในน้ำผสมกับน้ำครับ สังเกตได้ว่าน้ำตาลนั้น ผสมกับน้ำปุ๊บ ใส่น้ำตาลที่มากเกินพอมากเกินพอจะกลายเป็นน้ำเชื่อม น้ำเชื่อมนี้เราไม่สามารถมองเห็นตัวของน้ำตาลที่อยู่ในน้ำได้แล้ว เนี่ยแหละ ถ้าหากเราเอาสาร2ชนิดมารวมตัวกัน แล้วมองเห็นว่าเอ๊ะมันมีอะไรอยู่บ้าง เรามองไม่เห็นเลยว่ามันมีอะไรอยู่บ้าง เนี่ยแหละครับ คือการ ที่ถูกเรียกว่าสารเนื้อผสม เราจะมองเห็นเป็นเนื้อที่กลมกลืนกัน วิธีการแยกสารของเขาครับเขาเรียกว่าวิธีการระเหยแห้ง วิธีการ ระเหยแห้งนี้นะครับสารที่เปลี่ยนที่เป็นของเหลวเนี่ยจะต้องเปลี่ยนเป็นแก๊ส โดยอาศัยความร้อนจนเหลือแต่ผลึกของแข็ง เช่น เรามีน้ำเชื่อมครับ ไปตั้งแก๊สครับ ไปตั้งแก๊ส หรืออาจจะเป็นน้ำโค้กน้ำเป๊ปซี่น้ำอัดลมที่นักเรียนชอบครับ ไปตั้งแก๊สหลังจากนั้นเอาหม้อใส่เข้าไป แล้วก็เอาน้ำโค้กหรือน้ำเป๊ปซี่เนี่ยเทลงไปครับ ที่เป็นสารเนื้อเดียว พอของเหลวนั้นถูกความร้อนครับ ของเหลวก็จะถูกระเหย เขาเรียกว่าการระเหยแห้ง จน ภายก้นภาชนะ ก็จะเหลือแต่ผลึก ของแข็ง ที่เป็นสารผสมอยู่ในสารเนื้อเดียวนั้นๆ ถ้าหากเราเอาน้ำเชื่อมใส่ลงไปด้านล่าง ก็จะเหลือแต่ผลึกน้ำตาล แต่ถ้าหากเราเอาน้ำเกลือใส่ลงไป ด้านล่างก็จะเหลือแต่ผลึกเกลือนั่นเอง เชื่อมโยงกับความรู้ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน นักเรียนคงพบเจอกันแน่นอนครับ ก็คือการทำนาเกลือ การทำนาเกลือก็คือการสูบน้ำทะเล ขึ้นมา อาจจะเป็นน้ำบาดาลหรือสูบน้ำจากทะเลโดยตรงเลยขึ้นมาตรงบ่อพัก หลังจากนั้นใช้หลักการระเหยแห้งทำให้ มีปัจจัยหลักก็คือดวงอาทิตย์นี่แหละนะครับ แผดเผาลงไปในนาเกลือทำให้น้ำด้านบนเนี่ยเกิดการระเหยแห้ง จนเหลือแต่ผลึกเกลือที่เราพบเห็นตามนา เขาก็จะเอาเกลือตัวนี้แหละ ไปทำการทำความสะอาดเอาไปต้มแล้วก็เป็นการอุปโภคหรือบริโภคต่อไป โอเคสรุปความรู้ในวันนี้นะครับเราได้รู้จักวิธีการแยกสารเนื้อผสมอย่างง่ายที่พิจารณาจากสมบัติและลักษณะของเนื้อสารที่ผสมกันเรียบร้อยแล้ว และเราได้เรียนรู้วิธีการฟัด วิธีการหยิบออกวิธีการร่อนวิธีการกรองวิธีการตกตะกอนการรินออกการระเหยแห้งและการใช้แม่เหล็กดึงดูดครูหวังว่า ในคลิปนี้ที่ครูได้สอนลงไปนักเรียนจะได้นำความรู้เหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันและการทดสอบได้อีกด้วยนะครับ
วันนี้ teacher และนักเรียนก็จบเรื่อง แล้วทำแบบฝึกหัดท้ายคลิปมาส่ง teacher ด้วยนะครับ บ๊ายบาย